กรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครมีความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขจวบจนปัจจุบันเป็นเวลากว่า สองร้อย ปีแล้วด้วยพระบารมีและพระปรีชาสามารถแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน เพื่อความรุ่งเรืองไพบูลย์เป็นปึกแผ่นมั่นคงของชาติบ้านเมืองเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งทรงฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามโปรดให้สังคายนาพระไตรปิฎกและทรงให้ชำระกฎหมายตราสามดวงเพื่อใช้เป็นหลักการปกครองบ้านเมือง รัชกาลที่สอง ทรงพระปรีชาสามารถด้านงานศิลปวัฒนธรรมทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมและทรงสร้างผลงานศิลปกรรมจำนวนมากรัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันศิลปินแห่งชาติและองค์การยูเนสโกได้ประกาศพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรมต่อมาในรัชกาลที่สามทรงพระปรีชาในการพาณิชย์และการค้าขายกับต่างประเทศมีพระราชทรัพย์จำนวนมากเก็บรักษาไว้ในพระคลังข้างที่เรียกว่าเงินถุงแดงและโปรดให้นำสรรพวิชาการต่างๆรวมทั้งตำราแพทย์แผนไทยมาจารึกที่วัดโพองค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพให้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก รัชกาลที่สี่ทรงรับอารยธรรมตะวันตกมาปรับปรุงขนบธรรมเนียมให้ประเทศมีอารยะเพื่อรักษาอธิปไตยของบ้านเมืองและด้วยพระอัจฉริยภาพในการคำนวณสุริยุปราคาอย่างแม่นยำทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย รัชกาลที่ห้าทรงปฏิรูปประเทศครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการประกาศเลิกทาสพระองค์เสด็จประพาสยุโรปสานสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกและทรงนำความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยมหาราช รัชกาลที่หกทรงส่งเสริมการศึกษาของชาติโปรดให้สร้างโรงเรียนและมหาวิทยาลัยทรงก่อตั้งเมืองดุสิตธานีเป็นเมืองการทดลองการปกครองระบอบประชาธิปไตยทรงจัดตั้งกองเสือป่าและส่งทหารไปเข้าร่วมรบกับฝ่ายพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นผลให้ไทยได้แก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมต่างๆทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า รัชกาลที่เจ็ดประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโปรดให้สร้างโรงมหรสพหลวงแห่งแรกของประเทศไทยศาลาเฉลิมกรุง รัชกาลที่ แปด ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการสร้างความสามัคคีในบ้านเมือง ทรงสร้างโรงเรียนวังไกลกังวล และโปรดให้สร้างมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์หลายแห่ง เพื่อผลิตแพทย์ช่วยเหลือประชาชนเพิ่มขึ้น รัชกาลที่ เก้า ทรงพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน โปรดให้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า ห้าพัน โครงการ เพื่อให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน เป็นศาสตร์พระราชาที่นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ประชาชนและประเทศชาติ รัชกาลปัจจุบัน รัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และประเทศชาติเจริญก้าวหน้ามั่นคง ตามพระบรมราชปณิธานของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ดังที่ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป